สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่เราจะมาเตะบานป้าลุงเอ้ย ยามหนาเตะบานดีกว่าป้าลุงเอ้ย เตะบานกับ หมู่หลายคนป้าลุงเอ้ยยามแลงคนก็สิหลายอยู่
สบายดีบ่ลุงเป็นตากล้องให้น้องมิตรนะบ่ลุงเนาะ <coughs> พู้นแหละน้องมิตรเพิ่นกำลังสิเข้าเนาะบ่ลุงเนาะ สุดสีฟ้าอยู่พู้ อืม แก้วห้อยลาน้อง กะ เตะเล่นซื่อบ่ลุงเอ้ยซ้อมบานกันเอง อืม แก้เสื้อบ่สุภาพบ่ได้ขอโทษขออภัยนำหลายๆบ่ลุงเอ้ย อืมบานออกเลย เป็น เป็นบานตั้งเตะของข้างลุ่มเนาะบ่ลุงเนาะ ก็ทีมแก้เสื้อนั่นล่ะบ่ลุง น้องมิตรสิอยู่ข้างเทิงเนาะบ่ลุงเนาะ เสื้อสีฟ้าทรงสีฟ้าเนาะบ่ลุงทรงขายาวเนาะ บานมุมบานมุม มุมละบาดนี้บ่ลุงเอ้ย อืม เป็นบานมุม ว่าอย่างไรลูกนิดว่า ไม่เข้าเลย เหรียญคานไปหน่อยหนึ่ง
บานโยนนั่นน่ะ
ว่าอย่างไรทีมสีฟ้าของเรา เป็นบานโยนบ่เว้ย อืม
เตะในว่าบานน่ะ
เป็นบานโยน น้องมิตรกับ น้องมิตรส่งบานให้ ว่าอย่างไรบานโยน ของ ทีมสีฟ้าเอาก็ว่าได้พุ่นเลยเออนั่นนี่กันเนาะ อืม ระหว่างสีฟ้ากับสีแดงพุ่นเลย หรือว่า อืม ก็ยังยิงกันบ่ได้อยู่เลย ศูนย์ศูนย์ บ่ บ่ได้น้องบ่เนาะลูกนี้ บ้านเรียนสัตว์เลยบ่เข้าเพิ่นว่า เอาใหม่เอาใหม่เนาะ <laughs> ปาตะ ว่าจะได้เป็นบ้านบ้านตั้งเตะของเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะ ว่าจังไดน้องมิตรน้องมิตรน้องมิตรลากแล้วส่งให้ ว่าอย่างไรว่าอย่างไรลูกนี่ โอ้ยเปลี่ยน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 
แม่นมันหลุดหัวเข้ามาไหม
เห็นน้องมิตรนะเว้ย เอ๊ะบ่อยากสิโม้ บิโล ว่าจังไดว่าจังได กล้วยครับ ไอ้กล้วยครับเบากล้วยครับเจ็ด เหนียวเหนียวลูกนี่ปลุงเอ้ย ก็ยิงยิงกันบ่ได้อยู่ หกนาทีแล้วปลุงเอ้ยยิงกันบ่ได้อยู่ ว่าจังได ว่าจังไดบ้านโยนเนาะปลุงเนาะ
แล้วมาคุ้มเลยได้แล้วไปน้ำผู้หนึ่งเลย กลางกลาง
สองเลยนะ ยิงเดี๋ยวก่อน
ว่าจังไดลูก สีแดงเฮ็ดสีแดงลาก สีแดงลากเพิ่นเนาะปลุงเนาะ อ๋อ ว่าจังไดทีมสีแดง อืม <laughs>
ในฮัทแห้งเลยนะให้คือเตะคอยแท้มาไปยำย่อยมา มาไปยำย่อยพี่
ว่าจังไดลูกนี้ ออกไปแล้ว ยังเนาะปลุงเนาะ เหนียวเหนียวเหนียว อืม
มาโลยกมา ไปไปมาตัวน่ะ บ้านหลังเด้อ โอ้ยไปเด็กมาจากคนเขาน่ะเด็ด สองมาออกใส่เลย
มาฮานี้บ่ลุงก็สิจบคลิปเนาะพ่อลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ รับชมช่องน้องมิตรแล้วก็ช่องบ่ลุงเด้อบ่ลุง ขอบคุณลุงนะสบายดี